สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพามาดู Steed สี่ร้อย แต่ง custom ล่าสุดนะครับ ผลงานจากทางร้านเอง ลองมาดูนะครับ ทำอะไรไปบ้างคันนี้ เริ่มจากชุดบนก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นชุดปั๊ม ปั๊มเบรกบน เอ่อ มือ มือเบรกมือคลัตช์นะครับ ประกับไฟซ้ายขวาเป็นของเดิม แต่ว่าปัดเงาทั้งคันนะครับ ชิ้นไหนที่เป็นอลูมิเนียม จะส่งปัดเงาทั้งหมด ใช้ตุ๊กตาแฮนด์แต่งสูงประมาณ สองนิ้วครึ่ง ส่วนแฮนด์จะเป็นแฮนด์ แฮนด์เด็กนะครับ อันนี้งอน้อยมาก ในลูกค้าเขาชอบแนวนี้เขาสั่งทำมาให้เองเลย นอกจากเนื่องจากลูกค้าเขาอยากได้แฮนด์ที่ใส่แล้วเตี้ยที่สุดนะครับ แผงคอเนี่ยจะเป็นแผงคอ แผงคอเบน เบนแต่ไม่ถ่าง เป็นแผงคออลูมิเนียมนะครับ อันนี้ก็ส่งปัดเงาเช่นกัน <coughs> นะครับ องศารถก็จะยืดออกมาอย่างนี้ แผงคออลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซี มีรายละเอียดนะครับ ไม่ได้เรียบ ไม่ได้เรียบเฉยๆนะครับ มีลูกเล่นด้วย ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าเดิม โช้คต่อให้ยาวขึ้นนะครับ ประมาณ สองนิ้วครึ่งเหมือนกัน <coughs> กระบอกโช้คก็ปัดเงา ล้อเนี่ยส่งชุบโครเมียมนะครับ ใหม่เลย ดุมปัดเงา ยางเปลี่ยนใหม่ ยางเปลี่ยนใหม่ทั้งยางนอกและยางในเลยนะครับ ไหนๆก็ทำแล้ว ก็จะได้ขี่ดีๆหน่อย แผงแผงคอเบนเนี่ยผมแนะนำนิดนึง มันจะค่อนข้างเขาเรียกว่าไวกว่าเดิม ถ้า <coughs> ถ้าเป็นแผงคอเดิมของ Steed เนี่ย มันจะหนักกว่านี้ แต่แผงคอเบนเนี่ยมันจะเบา เวลาเลี้ยวก็ต้องใช้ความระวังนิดนึงตอนเข้าโค้งนะครับ แต่ทางตรงขี่สบายมาก ถังก็เป็นถังทรง Sportster นะครับ ทรงเล็ก กระทัดรัด ฝาถังก็ใช้ฝาที่เป็นเกลียวฮาร์เลย์ครับ ในถังผมทำตัวกันน้ำมันกระชอกไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อท่อหายใจ ระบายน้ำมันให้ลงไปใต้ถัง นี่จะมีฝาปิดคอ ฝาปิดคอทำขึ้นใหม่ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับ สว่างมาก ขนาดตอนกลางวันยังสว่างเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ตัวนี้เป็นครอบครอบหม้อน้ำแต่งนะครับ ตัวนี้เป็นของมาจากญี่ปุ่นเลย ไม่ได้ซื้อในไทยนะครับ เด็ดรถมา ใส่กรองอากาศฮาร์เลย์ คาบูก็เป็นคาบูฮาร์เลย์ คาบูฮาร์เลย์แท้นะครับ นี่จะมีโลโก้ตรงนี้ สังเกตดูครับ คาบูแท้จะมีปั๊มโลโก้เลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นคาบูเทียมมันจะไม่มี แต่รูปร่างภายนอกจะเหมือนกันเป๊ะเลยท่อก็เป็นสแตนเลสทั้งใบ คันนี้ใส่ใส่ไส้ท่อด้วยนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ใส่ไส้ท่อเพื่อเสียงจะได้ไม่ดังมาก แต่ว่าลูกค้าสามารถไปถอดไส้เองทีหลังได้ ถ้าอยากได้ดังๆและลั่นกว่านี้ เบาะใช้เบาะเดี่ยวแต่ไม่ติดสปริงนะครับ ลูกค้าเขาอยากได้แบบเตี้ยๆนี่ก็เป็นฝาครอบด้านข้างแต่ง ตัวเฟรมเนี่ยเป็นสีเดิมนะครับ แต่มีมีบางจุดที่มีตำหนิก็จะพ่นเก็บรอยให้ใหม่ แต่หลักๆแล้วจะเป็นสีเฟรมที่มากับรถเลย คันนี้สภาพดีครับ ก่อนขาย บางคนก็ใช้แบบบางคนใบเล็ก บางๆสั้นๆนะครับ ตามความชอบ ครับ ยางหลังเปลี่ยนใหม่ทั้งยางในยางนอก ล้อก็ตัวดุมก็ปัดเงา ซี่ลวดกับขอบล้อชุบโครเมียมใหม่ อ๋อ อันนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กของไมค์ดิไมค์ดิจิตอล คันนี้ใส่ไมค์ดิจิตอลให้ ส่วนขายึดก็จะอยู่ตรงนี้ซ่อนไว้ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า นี่นะครับ ขายึดแม่เหล็ก เป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ของไมค์ยึดไว้ตรงนี้ครับ จะได้ไม่รกมาก ซ่อนไว้ตรงนี้จะเป็นไฟเบรกแบบแนวโอสคูล ย้ายป้ายทะเบียนอยู่ด้านข้าง รถแนวนี้ไม่ใช้ป้ายทะเบียนด้านหลังนะครับ ไม่เฟี้ยว โซ่สเตอร์ดีเหมือนเดิมครับ สภาพดีครับ นี่ครับ ไม่หย่อนนะครับ ดึงไม่ออกแผ่นชาร์จดูครับ สภาพดีมาก แผ่นชาร์จเดิมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ของแท้เดิมจากญี่ปุ่น คอคาบูเป็นคอคาบูเดี่ยวนะครับ สเตนเลส ทำขึ้นใหม่ ยางคอคาบูก็ใช้แบบพิเศษนะครับ มันอยู่ อยู่ลึกหน่อยมองไม่เห็น เดี๋ยวลองดู นี่ครับมุมนี้อาจจะเห็นนิดนึง นี่นะครับ ยางคอคาบู อ่าเป็นสีน้ำเงินนะครับ ยางคอคาบูพิเศษ ซื้อมาประมาณ ห้านิ้วเนี่ยแปดร้อยกว่าบาท ทำไมถึงใช้แบบสเปคนี้เหรอทำไมไม่ใช้สีดำสีดำเป็นยางธรรมดาครับ สีสเปคพิเศษแบบนี้สีดำไม่มีเลย ที่ต้องใช้เพราะว่ามัน มันช่วยเรื่องความร้อน แล้วก็ความแน่นเนี่ยมันจะแน่นกว่าสีดำที่เป็นยางธรรมดาเยอะครับ คุณภาพดีกว่าเยอะตามราคาเลย ติดตั้งโช้คตรงนี้ครับ ติดตั้งโช้คให้ใหม่ ตอนเช้าก็ดึง นี่อย่างนี้ เวลาเครื่องเย็นนะครับช่วยได้เยอะ ตัวนี้เป็นไมค์ดิจิตอล ดูไม่ค่อยชัดเพราะว่ายังไม่แกะพลาสติกเลย เผื่อลูกค้าอยากให้มันใหม่ๆอย่างก็เลยให้เขาไปแกะเอง กระจกก็ใส่ลงข้างล่างนะครับ พอดียังขาดอีกข้างหนึ่งอยู่ <laughs> ติดไว้ก่อน ไอ้ที่ผมซื้อมามันใส่ไม่ได้มันติดถัง โอเคครับ ลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องจะเงียบมาก ไม่มีเสียงแปลกปลอมนะครับ ไม่มีเสียงวาล์วไม่มีเสียงโซ่เล่าลิ้น ไม่มีเสียงกระเดื่องดังแปลกปลอมนะครับ เสียงท่อก็ดังอยู่แต่ว่าไม่มาก ขี่ดีนะครับ คันนี้ปรับจูนเรียบร้อยแล้ว ขี่ใช้งานได้ปกติ ลองดูไฟเลี้ยวนะครับ เนี่ยสว่างมาก ขนาดกลางวันนะครับ โอเค คันนี้ ไฟเลี้ยวหน้าหลัง ไฟท้ายไฟเบรกเนี่ย ต่อสายใหม่ ไม่ได้ตัดต่อ แล้วก็เทปพันสายไฟพันนะครับ ใช้ปลั๊กเสียบทั้งหมด เนื่องจากว่า ตอน service เนี่ยมันจะ service ง่าย ผมให้ดูน้ำมันเครื่องนะครับ เห็นไหมครับ ใส โอเคนะครับ เป็นถ่ายของเหลวใหม่ไปเลย จะได้สบายใจครับ เริ่มนับหนึ่งใหม่ นี่ครับ ใสสนิทครับ ไม่มีเศษตะกอนอะไรไม่ดำโอเคครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะได้กดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดรถคันต่อๆไปนะครับ ของทางร้าน โอเค ขอบคุณครับ